ถ่ายคลิป
หาเลย
One, two, three, come on! Come on, come on.
เย็ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับทุกคน
ที่หาย
เฮ้ยเสียงดังว่ะเสียงดังเสียงดัง
โอ้ยเอาดีๆเฮ้อะหายหนึ่งไปกดไม่ไป
ยอดไปเลยนะครับอื้อหือถ่าย TikTok ลง TikTok TikToker ลงยูทูบลงยูทูบสวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ T&K Channel นะครับวันนี้ผมจะมามาเซเว่นนะครับเพราะผมกำลังไปตลาดมาผมเพิ่งไปตลาดมาเมื่อกี้แล้วผมกำลังไปเซเว่นนะครับแล้วตอนนี้คือแบบว่าทีมกำลังขับรถอยู่นะครับ ผมแบบว่าไม่เคยนั่งให้ผมไม่เคยแบบว่านั่งนั่งซ้อนทีมเลยนะครับ แบบเคยแค่รอบนี้รอบที่สองนะครับแบบว่ามันขับดีมากเลยนะครับ ผมแบบว่าอยากจะเบิร์ดกระโหลกแม่งมากเลยนะครับ
เรื่องอะไรวะ จะเบิร์กกูเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแบบว่าอาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบว่าเรากำลังแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าถ่ายด่วนนะครับ
เงี้ยดีป่ะ
อ่าไอ้เมื่อกี้ทีมถามว่าจะเลี้ยวดีประวะนะเพราะว่าเออเลี้ยวเลยก็ได้น้องเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
รู้ไรสัตว์
เออดีมากเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับโอ้โหคนดีนะเนี่ยสุดยอดไปเลย จริงๆเพราะเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่แล้วเราใครไม่เปิดไฟเลี้ยวกูจะตบให้เราเล่นนะครับเราเล่นเราเล่น
สมองเบอร์เหี้ยนะ
อยากอยากดูหน้าอยากดูหน้าพี่ทีมไหมครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ
ดีครับ
พูดดิ
ดีครับ
แม่สวัสดีครับด้วยนะครับไอสัตว์นี่คือหน้ากูเองนะครับอาจจะไม่แบบว่าหน้าเคี้ยมากเลยนะครับ หน้าผมอะอืมเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราตามไปถึงเซเว่นเลยนะครับเดี๋ยวผมตัดเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจถ่ายแล้วไอสัตว์ไอ้เหี้ยมันขับรถอะไรเนี่ยเหี้ยเอ้ยแม่งกดเกียร์ลงแบบเหลืองเกียร์หนึ่งเลยกูอย่างชอบเลย
เออโดนบนไปหน่อย
ไอ้ยมันกดเกียร์หนึ่งอะมาแล้วเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเลยตัดตัดเฮ้ยหมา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 ไปตัดแล้วไปตัดแล้วเฮ้ยหมาหมาหมาเหรอเฮ้ยไล่ไล่ไล่รถเนี่ยอยู่ดูไปดิดูไปดิเหมือนแบบว่าแรปเตอร์ไล่ไล่ไทยไทยโทรทัศน์อะเว้ยเขาจอดด้วยอะ
เหี้ยนี่ก็ถอย
นี่นี่เขาตัวนี้ทำหืมยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยจะเข้ากล้องแล้วเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ขวางอยู่
ถ่ายมาแล้วโอ้ยอุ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 ้ยหมาหมาตามเฮ้ยว่าไม่ได้ไล่แล้ว อันนี้คือกำลังแบบว่า อาจจะมีอาหารอยู่นะครับ ให้อาหารให้อาหารอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ดูคนหล่อนะครับ อือหือหล่อมากเลยสัตว์
ตายควายเอ้ย
อ่ะพูดใหม่หล่อตายควายเอ้ยอ๋อขออนุญาตเข้าเซเว่นมาหนึ่งนะครับอืมแบบว่าใกล้ถึงเซเว่นละ
ไอ้บ้า
ไม่ปล่อยมือเหรอ
เออไม่มันตึงเกิน
บรรยากาศในมอตอนกลางคืนนะครับ แบบว่าเด็กหลังมอก็แค่แหละ
เออ
เห็นทุกวัน
เฮ้ย
เซเว่นนะครับเซเว่นเซเว่นไม่ต้องบอกก็รู้เนาะ
เออไม่ต้องบอกกันรู้ว่าเซเว่น
อาทิตย์ไทย
อะไรครับน้อง
ทำอะไรอะถ่ายคลิป
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
กูจะเติมวอน้องพี่จะมาเติมวอน้องจะซื้ออะไรอะ
อ๋อเงินอยู่กับมึงใช่ไหม
ว่าเซเว่นโอ้ยซื้อให้ด้วยว่ะยาวไปเลยเยี่ยม
สามทีแม่งจะขับหมามาเรียนเข้าตามมึงแล้วเนี่ย
ไม่ขับกลับให้กูด้วย
ไอ้เหี้ย เออ กลับบ้านไปกูดูตรงแล้วเช็ดแว่นแน่ๆเลยว่ะไอ้เหี้ยแว่นแม่ง
โอ้พี่ทีมหล่อมากเลยอ่ะ
ผมเห็นชัดเกินไอ้เหี้ยพุ่งชนกูอย่างเดียวเลยชนแว่นอย่างเดียวเลยเหี้ยครับน้อง
ตัดเธอทีม ปิดคลิป
ปิดเหรอ
อืม ปิดคลิปเลย
ไม่ปิดที่บ้านเลยเหรอ
ปิดเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยเออเออปิดคลิปไปเท่านี้ครับ ไปครับ